สวัสดีค่ะ INSEE Smart Tips ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็ยังเจอคนเดิมนะคะ คุณขวัญตานะคะ คุณขวัญตากีระวิศาสกิจนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคคลนะคะ หรือ Recruit ของเราที่ปูนซีเมนต์นครหลวงนะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึง Gen Y นะคะ วันนี้เราจะพูดถึง มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการสรรหาบุคคลนะคะเราคิดว่าเราเคยบอกกับขวัญตาตลอดเวลาเลยว่าขวัญตารู้ไหมว่าในแผนก
ใช่ค่ะ
HR เนี่ยอยู่เนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญมากนะ เพราะว่าอยู่ต้องเข้าใจ ลูกค้าของอยู่ก็คือพวกพี่แมวเนี่ยค่ะที่เป็น เขาต้องมาถามว่าพี่แมวต้องการคนแบบไหนลักษณะแบบไหนนะฮะเป็นอีบึกหรือเปล่าต้องอดทนขนาดไหนสวยยังไงอะไรอย่างนี้นะมีคุณสมบัติอะไรเขาต้องเข้าใจพี่แมวก่อนนะคะแล้วเขาจะได้ไปสรรหาให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นพี่บอกว่าเซลล์ของพี่แมวเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ว่าแต่งหน้าทุก5นาทีเนี่ยเป็นนกขุนนกหงหยกไม่ได้นะเพราะว่ามันไปขายปูนเนอะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องขับรถวันหนึ่งประมาณสัก200กว่ากิโลเนี่ยมันจะต้องแบบว่าจอดรถแล้วก็เข้าห้องน้ำข้างทางได้นะ
อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคุณสมบัติชนิดหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
เราต้องบอกเขาว่า character ที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะ
ใช่ค่ะ
marketing เนี่ยเราต้องการคนนี้ต้องสวยเพราะว่าต้องทำเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
PR ได้ต้องร้องเพลงได้ต้องเต้นได้ต้องเป็นทำให้เชียร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นเราก็พอเราบอก
อืม <laughs> ค่ะ
requirement ของเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะได้สรรหาให้ได้บุคลากรที่เราต้องการใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถถ้าเกิด line manager หรือว่าผู้จัดการแบบพี่แมวนะคะบอกรายละเอียดยิ่งมากเราก็ยิ่งหาคนที่มีคุณสมบัติครบและทำงานนั้นได้ดีได้มากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเขาคัดมาให้พี่แมวแล้วเนี่ยแล้วก็พี่แมวก็ reject ไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็น
ค่ะ
Line Manager เนี่ยเราควรจะบอกเขาก่อนว่าเราต้องการคนแบบไหนนะคะแล้วก็คือถ้าผ่านแหมบางคนก็ว่าพี่แมวโหดนะ
ค่ะ <laughs> ไม่หรอกค่ะ
โหดมันแล้วไม่ค่อยหาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
คือมันก็เป็นสิ่งที่พี่แมวคิดว่าในเมื่อถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พี่เราต้องนึกเลยว่าเขาต้องผ่านโปร
ใช
เราไม่ชอ่บจริงๆเลยที่ว่าตั้งใจว่าเอาเข้ามาก่อนเถอะแล้วไปผ่านโปรทีหลังเนี่ยพี่หมอจะไม่รับอย่างนั้นเลยเราจะตั้งใจเลยว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวหรือผ้ามือมีสีแล้วก็ตามเนี่ยต้องมา
อืมค่ะ ค่ะ
สร้างเสริมอะไรเขาต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องบอกว่าคนนี้เข้ามาเพื่ออยู่ตรงนี้หรือเพื่อจะต่อไปในข้างหน้าในอนาคตได้มันก็ต้องมีลักษณะที่ว่ามันต้องในหนึ่งองค์กรมันต้อง mingle นะคะใน
อืมค่ะ
หนึ่งแผนกมันก็ต้องมี mingle ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
stable คนนี้ต้องการจะก้าวไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องส่งเสริมเขาตรงไหนนะคะเพราะถือว่าการที่เข้ามาในองค์กรหนึ่งเนี่ยพี่เมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
believe ว่าเขาจะต้อง เราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มาเปลี่ยนสถาบันเข้าใหม่
อืมค่ะ
นะองค์กรหนึ่งองค์กรก็คือสถาบันเราต้องสร้างเสริมเขาขึ้นมาใหม่นะ
มาสร้าง ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่พอพี่เราบอก requirement เสร็จแล้วเนี่ยขวัญตาก็จะต้องไปหามาค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาบอกว่าอยู่บอกว่าเราจะหัน
จะหายังไง
วิธีไหน
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ recruitment จริงๆก็มีสิ่งที่ท้าทายอยู่เยอะเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของmillennials
อืม
ก็คือคนที่เป็น generation Y นะคะที่จะต้องมีการออกแบบมีการ หาวิธีการในการที่จะดึงดูดเขา เข้ามาทำงานกับองค์กรนะคะ
อืม เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราคุยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าแหมเขาถ้าเข้ามาปุ๊บเราเห็นออฟฟิศเราเนี่ยห้องแถวรกเลอะเทอะไม่มี Wi-Fi ของเราต้องดูทันสมัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเราต้องดูว่าสมมติเขาเวลานั่งทำงานเนี่ยบางทีเขาไม่อยากนั่งบนโต๊ะเขาไปนั่งมุมหนึ่งก็ได้ใช่ไหมมีแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่ค่ะค่ะ
relax อ่ะไม่กีดกรอบเขามากเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
มีมุมทำงานให้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเข้ามาแล้วสีสันหรือการตกแต่งอันนี้ก็มีส่วนช่วยได้มากทำให้รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
องค์กรเราเนี่ยมีความทันสมัย
ค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็น challenge ที่เราเจออยู่ปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ business ธุรกิจที่มีการขยายตัวนะคะปูนเราก็มีการขยายตัวคืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะเราก็ไปที่ต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่
อืม อืม
ทำให้เราต้องหาคนที่ใช่และมีความพร้อม
แต่นี้อย่าง challenge ที่เราเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยเรามีตำแหน่งว่างนะคะแต่เราหาคนมา
ค่ะ ค่ะ
fill ไม่ได้นะคะคนในตลาดมันก็คือที่เรามานั่งเคยเขียนบทความอันหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่า
ค่ะ ค่ะ
ตลาดแรงงานเนี่ยนะคะมันต้องพัฒนาไปพร้อมกับการเจริญเติบโตของประเทศ
อืม
นะคะอย่างเช่นประเทศเราเนี่ยเราอยากจะเป็นเรื่อง innovation เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
IT เกี่ยวกับเรื่องหรือเกี่ยวกับเรื่อง service หรือเกี่ยวกับเรื่องinfrastructure นะคะเราต้องรู้ว่า proportion ไหนเพื่อจะได้
อืม
คนที่เขาผลิตคนนะคะสมมติว่ามันมีพักหนึ่งตอนที่สมัยที่เราเป็นเด็กๆนะทุกคนเนี่ยต้องเข้าอยากจะเรียนวิศวะอยากจะเรียนหมอนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ได้เงินเดือนดี
ใช่ค่ะ
นะคะจริงๆไม่ชอบกลัวเลือดแต่แบบว่าเป็นหมอเนี่ยไม่ตกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเก่งจริงก็ต้องเรียนหมอนะคะเรียนวิศวกรวิศวะก็ต้องเป็น
ค่ะ
civil เพราะตอนหลังๆเนี่ย
อืม
civil ก็ไม่เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะอยากจะเป็นเรียน petrochemical หรือไปเรียนอย่างอื่นนะคะเรียนไอทีเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิศวะคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะมันก็เปลี่ยนไปตามนั้นแต่บางทีเนี่ยเราสร้างไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราที่เราหามันมี Mismatch กันอยู่นะคะอย่างพี่แมวจำได้เลยว่าตอนที่ สภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมาจอยกับธรรมศาสตร์เพื่อสร้างสถาบันสลินทรนะคะเพราะตัวสลินทรเนี่ย
อืมค่ะ
เป็นอันแรกนะคะที่เป็นอินเตอร์เกี่ยวกับเรื่องวิศวะเพราะเราตอนนั้นเราขาดวิศวะมากแล้วก็จอยกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
U of Tokyo ที่เรารู้อะไรทั้งหมดเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยพอรู้ปุ๊บพี่เราเลยให้ลูกพี่เราเนี่ยไปเรียนที่นี่เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีค่ะไม่มีวิศวะที่เป็นอินเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางครั้งเราก็ต้องพอเรารู้ปุ๊บว่าตลาดต้องการอะไรเราต้องรีบมาสร้าง
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วเราก็ถึงบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันอาจจะมี mismatch กันหน่อยที่องค์กรเรายังต้องการ civil ใช่ไหมคะ
ต้องการ civil อยู่ค่ะแต่ว่าในตลาดเนี่ยเด็กเริ่มเรียนเริ่มที่จะเลือกเรียน
ค่ะ
civil น้อยลง นะคะเพราะว่าจะไปเกิดภาพที่ว่า
ค่ะ
civil จะต้องออก field นะคะ เดินทางแล้วอยู่หน้าไซต์งานนะคะ
ใช่ร้อนไม่มีแอร์
<laughs> ค่ะ
นะคะคนที่จบวิศวะ civil หรือจบวิศวะอะไรก็ตามนะคะไปต่อโทไฟแนนซ์ได้เงินเดือนไปแล้วมากกว่าคนที่จบ
ใช่ค่ะ
วิศวะเฉยๆเนี่ย10 เท่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบนั้นไปหมดนะคะเราเองก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเราเหมือนกันเนอะที่เราจะได้คนที่มา
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
match กับเราได้ค่ะ
ค่ะ นะคะก็อันนี้เป็น challenge ที่เราเจอกันอยู่นะคะทีนี้มาดูในงานของที่ขวัญรับผิดชอบอยู่นะคะ recruitment อยากจะ
ค่ะ
นิดหน่อยในเรื่องของ การสร้าง employee value propositions นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะดึงดูดคนเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะทำแค่ตัว
อือหือ
pay structure หรืออะไรอย่างเดียวนะคะเราก็ต้องมาสร้างองค์กรด้วยให้มีความน่าสนใจนะคะส่วนความน่าสนใจขององค์กรเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าจริงๆ
อือหือ ค่ะ
concept หรือว่าแนวคิดของ employee value proposition เนี่ยคือเราต้องสร้างจากการที่เริ่มจาก collaboration ไปถึง customization นะคะคือทำยังไงก็ได้นะคะให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะทำงานนี้ I love working with for you อยากจะทำงานให้กับที่ปูนอินทรีถ้าเราสร้างสามารถที่จะให้เกิดความรู้สึกนี้ได้เนี่ยเรียกว่าเราสามารถดึงดูดคนด้วย
มันไปลิงก์กับ value proposition ขององค์กรนะคะ
ใช่ค่ะ
value proposition เนี่ยในภาษา marketing ก็คือว่าทำไมบริษัทนี้มองแล้ว น่าจะมาทำงาน
ใช่ค่ะ
ทำไมผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้ ดูแล้วอยากจะซื้อนะคะเดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องEVP นะคะ Employee Value Proposition อีกครั้งหนึ่งนะคะในตอนต่อไปค่ะตอนนี้ขอเบรกนิดนึงค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò.
Quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะเราก็ยังคุยกับคุณขวัญตาอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสรรหาบุคคล ของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะคะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องEVP
ค่ะ
ใช่ไหม
EVP ใช่ค่ะ
Employee Value Proposition ซึ่งมันก็คือ
ใช่ค่ะ
ทำไม เราพี่เราจะพูดง่ายๆนะคะเวลาพูดถึง value proposition เราจะบอกว่า I want สมมติว่า I want นะคะกับ I need นะคะ
ค่ะ
I need to work
อืม
but I want only INSEE
อืม ค่ะ
I want only to work in INSEE นั่นก็คือทำไม
ค่ะ ใช
นะคะ
่
need เนี่ยเขาต้องการงานอยู่แล้วนะคะเขาอยากจะหางานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมเขาถึงเลือกเราเพราะอะไร
ใช่ ใช่
เพราะว่าหนึ่งจ่ายก็โอเค
อืม อ่า
มีความมั่นคง
ใช่ค่ะ
นะคะปูนซีเมนต์ก็ดูบริษัทเป็นที่น่าเชื่อถือนะคะเข้ามาแล้วออฟฟิศก็ดูโอเคทันสมัย
ค่ะ อืมอืม
นะคะ เห็นหน้า global ก็มีได้ไปต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
value proposition ของบริษัทมันก็เลยสะท้อนไปที่
ใช่ค่ะ
value proposition ของ employee
ถูกต้องค่ะอันนี้ที่แบบผู้ใช่เลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเขาดูเขาก็ดูคนในองค์กร เขาก็ดูว่าภาพคนในองค์กรเป็นยังไง แล้วก็เขาก็จะเห็นว่าองค์กรนี้ใช่ไหม ใช่ที่เขาอยากที่จะมาทำงานด้วยไหม
อืม ใช่
อยากจะเติบโตกับองค์กรนี้ไหมนะคะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนจากที่
อือหือ
ความเป็น องค์กรของเราที่เรามีอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราพี่เราก็อยากจะรู้ว่าเราจะพูดถึงต่อไปก็คือเรื่อง strategy ของในการที่เราจะ recruit ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ต้องบอกว่า recruitment strategy ในปัจจุบันนี้นะคะที่ของปูนอินทรีนั้นเราก็มีการมุ่งเน้นในเรื่องของการเป็น
ค่ะ
performance based hiring
อืม
คือเวลาเราจะจ้างใครสักตำแหน่งหนึ่งเนี่ยนะคะเราคงจะเอาแค่
อืม
feeling ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ เราก็จะต้องมี
อืม
structure นะคะมีโครงสร้างที่บอกว่าในกระบวนการไม่ว่าจะตั้งแต่การหา
อืม
candidate นะคะ
อืม
การสัมภาษณ์ กระบวนการ selection รวมไปถึงการ จ้างเข้ามาทำงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็มีระบบระเบียบแล้วก็เรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่า advance ในเชิงของเป็นระบบ HR รุ่นใหม่ยุคใหม่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ดูโงเ่เฮงอย่างเดียวนะคะมันก็ต้อง
ไม่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะก็มีขั้นตอนในการที่เราจะเลือกค่ะ
นะคะ มีขั้นตอนค่ะค่ะถ้ามาดูกันนะคะก็คือว่าในเริ่มต้นเนี่ยจากการที่เราเริ่มต้นดูความต้องการก่อนนะคะเพราะฉะนั้นความต้องการอย่างที่พี่แมวได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาเราเป็น
อืม
line manager เนี่ย ขวัญก็จะต้องถาม line manager ก่อนแหละว่าถ้าคนที่จะประสบความสำเร็จใน position นี้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะอันนั้นคือการทำ
อืม อืม
performance profile นะคะหรือที่เรารู้จักกันในทั่วๆไปว่า
อืม
job description นะคะ
อืม
ว่ากำหนดลักษณะงานทำอะไรคุณสมบัติอะไร
อืม
อันนี้ต้องชัดเจน
ใช่ คือพี่เราก็ believe นะคะในเขียน job description นะคะหรือ job เพื่อจะได้มาตีค่างานเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าเรายิ่งเขียนละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะว่าสมมุติว่าพี่เราเนี่ยมี requirement ว่าคนนี้เนี่ยที่จะนั่นนะต้องมี TOEIC
อืม
650
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะต้องจบ ได้เกิน 2.75
ค่ะ
นะแต่พอดีไม่ได้ก็ลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือตั้งไว้ก่อนก็คือเราไม่รู้จักเขาดีเรารู้จักแค่การ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็น CV เขานะคะเห็นหรือเห็น
ค่ะ
history ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็พยายามที่จะดูทั้งสองอย่างนะคะ
อืม
ทั้ง IQ แล้วก็ EQ ใช่ไหมคะพยายามดูแล้วก็ประเมินทั้งสองอย่างนะคะแล้วก็เริ่มจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
job description ก่อน
description ก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยทาง recruitment ได้มากนะคะก็ถือว่า
ค่ะ
performance profile เนี่ยทำมาได้ดีนะคะถัดไปนะคะเราก็ต้องไปดึงดูดละ
อืม
เพราะว่ามีโจทย์มาละว่าอยากจะได้คนแบบนี้ ทีนี้เราอยากจะได้เวลาโดยปกตินะคะ เป้าหมายของ recruitment เนี่ยเราอยากได้คนที่มีทั้ง ศักยภาพนะคะ
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าทัศนคติ
อืมก็คือ
ที่ดี
IQ EQ ต้องรู้จักบูเมื่อไหร่บุญยังไงอะไรก็ต้องได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการหรือว่าออกแบบรูปแบบในการที่จะไปดึงคนกลุ่มเหล่านี้มานะคะไปทำยังไงให้คนกลุ่มเหล่านี้รู้ว่าเรากำลังเปิดรับสมัครงานอยู่
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ดึงดูดเขาเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะใช้
ค่ะ
channel อะไร
อือฮึ
นะคะแล้วก็กลุ่มไหนที่เราต้องการนะคะเพราะว่าคนบางกลุ่มเนี่ยก็ต้องใช้
อือฮึ
channel ต่างกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ talent Centric sourcing นะคะพอเราได้ไปสมัครแล้ว อันนี้แหละค่ะมาถึงกระบวนการคัดเลือก กระบวนการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะเน้นในกระบวนการสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะต้องมี evidence based interview คือเวลาสัมภาษณ์ทุกครั้งนะคะ
อืม
เราจะไม่ได้ถามแค่ว่าเคยทำหรือไม่เคยทำนะคะ แต่เราจะให้เขาเล่า
อืม
ถึงสถานการณ์หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาว่ามีเหตุการณ์อะไรไหมที่สะท้อนว่าเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ใช้เทคนิคในการสัมภาษณ์
อือฮึ
เพราะว่า evidence นี่สำคัญที่สุดค่ะพี่แมวเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราจะรับใครเนี่ยแล้วเขาได้ทำนั้นจริง แล้วก็เขามีความ ชอบหรือว่ามีลักษณะเป็นแบบนั้น เราก็จะเลือกงานที่จะเหมาะกับเขาได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ evidence based interview นะคะ ก็ใน evidence based interview นั้นจะวัดในทั้งเรื่องของ competency นะคะคือคุณลักษณะของเขา
อืม
แล้วก็วัดในเรื่องของ motivation
อืม
มันก็จะดูความจูงใจด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีทัศนคติที่ดี ไม่มีแรง
ค่ะ
ไม่มีการความจูงใจในการที่จะมาร่วมงานกับ INSEE
ค่ะ
นะคะ เวลาที่มาทำงานแล้ว ถ้าเกิดเจองานที่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น หรือว่าเจออุปสรรคอาจจะท้อได้
ค่ะ คือเราก็มีวิธีการสัมภาษณ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เรียกว่า ที่เรียกว่าอะไรนะ
evidence based
evidence based ก็คือว่าเราก็ต้องรู้ว่าที่เขาทำมาเนี่ยเขาเคยทำโปรเจกต์อะไรนะคะเคยทำอะไรที่มีความสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
interview ให้เขาเล่า ใช่ ใช่ค่ะ
ก็มันก็จะได้สะท้อนค่ะแล้วต่อไปเป็นยังไงคะ
ค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ เวลาสุดท้ายคือ integrated recruiting ก็คือว่าเวลาที่เราทำกระบวนการทั้งหมดนะคะ เราไม่สามารถจะทำรูปแบบเดิมได้
ค่ะ
คือรอให้ได้ ผู้สมัครก่อน แล้วก็ค่อยเป็นกระบวนการถัดไป บางทีเนี่ยเราต้องทำ
ค่ะ
พร้อมๆกัน เช่นเราได้
ค่ะ
candidate มาเรารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งนี้ต้องการคนที่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษเราจะส่งไปสอบโทอีก
อืม ค่ะ
ระหว่างทางคือต้องทำยังไงก็ได้ให้กระบวนการนี้สั้น
โอเคค่ะ
นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะแจ้งผล
ค่ะ
สัมภาษณ์ให้กับ candidate ได้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นไอ้ ที่พี่เราเห็น รูปถัดไปเนี่ยนะคะอย่าง
ค่ะ
selection process อะไรของเราต่างๆเนี่ยนะคะว่าเรามีการ
ค่ะ ค่ะ
process เหมือนกับว่ารับคนแล้วมา
กรอง
เลือกมากรองได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นะคะก็ในการคัดเลือกนะคะจริงๆ
ค่ะ
อันนี้อยากจะ ว่าในเรื่องของการคัดเลือกเนี่ยถ้า จะไม่ใช่แค่1ต่อ1นะคะบางทีเราคัดเลือกรับหนึ่งตำแหน่งเนี่ยเราจะต้องมีคนผู้สมัครเนี่ยจริงๆเกือบถึง
อืม
20-30 ใบสมัคร ในการสกรีนและถึงจะได้คนผู้สมัครที่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่สื่อดีไหมคะพี่แมวนะคะ
ค่ะ
ว่าสื่อต่างๆที่ขวัญเล่าให้ฟังนะคะว่าเรามีใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เรามาดูกันที่ อันแรกก็คือเรื่องของ PR ออนไลน์ Personal Requisition ออนไลน์อันนี้เราใช้สำหรับข้างในค่ะพี่แมวคือ
ค่ะ ก็คือแบบว่าพี่แมวเนี่ยต้องการอะไรพี่แมวก็ทำ requisition ไปนะคะเหมือนจะซื้อของอะไรนะคะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นลิงก์ที่ไหนล่ะคะ
ใช่ค่ะ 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 มันก็มาเข้ามาที่ในกระบวนการของ recruitment นะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยในเฟสถัดไปเนี่ยเราก็หวังว่าในความต้องการเหล่านี้เราจะสามารถนำข้อมูลมา
ค่ะ
เชื่อมต่อและสร้างเป็นโฆษณา รับสมัครงานเพื่อไปโพสต์ตาม job board ได้เลย
อ๋อค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาคุยกับคุณขวัญตาต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องการสรรหานะคะวิธีการสรรหาของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะคะตอนนี้ขอเบรกสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ทั้งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขอ INSEE อีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะเราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการสรรหานะคะที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงกับคุณขวัญตานะคะเดี๋ยวต่อเลยนะคะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยไปสรรหาแล้วเราทำ PR เห็นแล้วนะคะว่าเป็นยังไงทีนี้เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปทำ job fair ต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อเราจะได้คนเข้ามานะคะ
อืม ใช่ค่ะ ก็เราไปออกคือตามมหาวิทยาลัยอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่คือทั่วประเทศเลยค่ะพี่แมว
ค่ะ ค่ะ
เดินทางไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่แล้วก็ขอนแก่นไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะน้องๆ engineer ก็
ค่ะ
มาเยี่ยมชมบูธกันเยอะทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงไปออกงานที่เป็น job fair ที่เป็นจัดโดยสถาบันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์
อืม
The Nation Bangkok Post เราก็ไปเข้าร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็มีตารางนะคะ
เรามี Campus ใช่ไหมเราเรียกว่า
ใช่ค่ะ
Campus Roadshow
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งเราทำทุกปีนะคะน้องๆก็จะคุ้นเคยกับการออกบูธของเราอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะมาเน้นย้ำแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะให้กับน้องๆที่ดูรายการนี้หรือว่าอาจจะเป็นผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็บอกให้ คุณลูกคุณหลานหรือคนที่รู้จักเนี่ยไปเยี่ยมชมบูธเราได้นะคะ
อืม อืม
ก็เริ่มได้เลยจากที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราจะไปเดือนสิงหานะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นเดือนพฤศจิกา แล้วก็ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็รวมทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ติดตามได้นะคะเราจะโพสต์ที่เราไปเนี่ยนะคะในเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็
ก็ ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีงานต่างๆนี้ที่เห็นในรูปก็มี INSEE Join
ใช่ค่ะ
Engineering Days นะคะที่หาดใหญ่
ใช่ค่ะ
Campus อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วต่างๆที่เราเป็นรูปก็เราอยากจะรู้ว่าเวลาเราสนใจนะคะพี่เราอยากจะถามว่าสมมติพี่เราเป็นน้องสนใจเนี่ยเราทำยังไงคะ
อืม ค่ะ ถ้าสนใจใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดว่าไปเจอบูธของเราเข้ามาเลย
ค่ะอันนี้เป็นบูธแต่ถ้าสมมติว่าเราสนใจเนี่ยรับชมรายการนี้อยู่เราสนใจเราก็มาที่ job
ได้ค่ะ
เรามาเว็บไซต์ของเราค่ะ
เว็บไซต์ของเรานะคะแล้วก็เข้าไป
แล้วไปคลิกตรง
Career นะคะก็จะเจอตำแหน่งงานที่เปิดว่างอยู่นะคะแล้วก็หรืออาจจะตาม
ค่ะ
follow ที่ Facebook ก็ได้นะคะที่ INSEE Careers นะคะแล้วก็เข้า
ค่ะ
ร่วมเป็นแฟนเพจของเรานะคะแล้วก็จะมีการโพสต์ตลอด
อ๋อค่ะ ว่า job ไหนจริงๆแล้วพี่เราจะบอกให้นะคะบางทีเนี่ยเราเห็น job ไหนเนี่ย น่าสนใจเลยก็ตามเดิมที่เราสมัครเข้ามาก่อนเถอะอาจจะแบบว่ามี job อื่นที่ซุดกับเราก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็น่าจริงๆแล้วพี่เราก็เคยเห็นบางคนบอกว่าเด็กๆอยากจะมานะคะแล้วบอกว่าโอ้ไม่เห็นมี
อืม
job นี้เลยอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่จำเป็นนะคะพี่เราเลยอยากจะบอกว่าคุณขวัญตาน่าจะแบบว่ามีอันนึงที่บอกว่าโพสต์
ค่ะ
CV แล้วเราเป็นคนมาเลือกเองว่ามันซูทไหนก็ได้นะคะเพราะบางทีเนี่ยมันเห็นไม่เห็น
อืม ได้ค่ะ ค่ะ
job ตรงนั้นนะคะ
อืมค่ะ
ว่า เราก็ถ้าเขามี qualify ที่นั่นเพราะบางทีเนี่ยเราก็เก็บเป็น pool
ใช่
ของเราไว้ได้ด้วยนะคะในตัว
ค่ะ
CV ต่างๆซึ่งตอนนั้น
ค่ะ
job อาจจะไม่ว่างแต่พอ job ว่างแล้วเนี่ยอาจที่ก็จะได้ดูว่าคนไหนนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาทำงานเป็น
เราก็จะดู
KAM ของเรานะคะ Key Account Manager ก็ไม่ได้หมายความว่าบางคนก็เป็น Engineer ทุกคน
อืมค่ะ
นะคะ บางคนก็เรียน วิทยาศาสตร์มานะคะแต่ชอบการขายนะคะอะไรก็ตามหลายๆอย่างนะคะที่เราเห็นในชีวิตเราเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ อืม
เรียนมาไม่เห็นตรงกับสิ่งที่อยากจะทำเลยนะคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
เราก็ วันนี้เนี่ยพี่เราก็ได้คุยกับคุณขวัญตาก็คิดว่าเราเนี่ยตั้งแต่พูดถึง Gen Y แล้วพูดถึงการสรรหาของบริษัทเราแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยก็มีความมั่นใจนะคะว่า
ค่ะ
บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงก็เป็น บริษัทที่ดีบริษัทหนึ่งนะคะเราก็อยู่ติด top 10 นะคะที่เป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แบบหวังว่า จะเป็นที่น่าสนใจเนอะนะคะ
ค่ะ
ของน้องๆนะคะ ก็เรามาสมัครกันเยอะๆนะคะคุณขวัญตาเขาจะได้ทำงานสบายๆนะคะวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
พี่เราก็ขอขอบคุณคุณขวัญตานะคะที่มาร่วม
ค่ะ
INSEE Smart Tips ของเราวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ